และแล้วนะคะเราก็กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคิดเปลี่ยนโลกแล้วล่ะค่ะ
คิดเปลี่ยนโลก
ซึ่งภารกิจเนี่ยกำลังถึงทางตันละ น้องทั้งสองคนไม่มีน้ำใช้ไม่รู้จะทำกันยังไง
แน่นอน เออ
ไปดูกันดีไหม
อ่ะ
ว่าเขาสองคนจะทำยังไงกับภารกิจนี้ค่ะ
ใช้น้ำกันจนหมดซะแล้ว แล้วจะเอาน้ำที่ไหนมาดื่มกันล่ะเนี่ย
น้ำตรงไหนดีอ่ะ เดี๋ยวดูไปก่อน
มาแอบตักน้ำบ่อตรงนี้ไปใช้ทำอะไรกันครับ จะเอาไปดื่มเหรอ
เนี่ย
มันใช้ได้จริงไหมอ่ะ พื้นฐานวิทยาศาสตร์ทั้งหมดที่มีอยู่
ขอให้ใช้ได้เถอะ
แล้วลองดูก่อนนิดนึง <laughs> ขอให้มันได้
แล้วมันต้องแกว่งนานขนาดไหนไง
แกว่งไปสักพักนึงผมก็ไม่แน่ใจว่ะ มันจะตกตะกอนอ่ะ ใช่ปะ
ใช้ยังไม่ได้เหรอ
มา
บางๆแล้วเราก็มี
อุ้ยดูสีดิ
ใส
สีดิสี
ใสกว่าเยอะเลย
กลั่นอีกทีหนึ่งนะ
นี่แหละจะได้กัน
มาแล้วเหรอโอ้ยเร็วมากอ่ะ
โอ้ไอเดียเด็ดดวงมากนะน้องสาว หวังว่าน้ำที่กลั่นมาคงจะดื่มได้นะจ๊ะ
ไม่คิดเลยนะว่ามันจะเยอะขนาดนี้นึกว่ามันจะออกมาน้อยๆดีใจอ่ะ โอ้ ได้แล้วได้ที่สุด
น้ำกินของเรา
ใช่ที่เรากันรอมานาน ฉลองเย้
เหม็นน่ะ
โดนแล้วด้วยอะแบบ กินได้หรอ
หนูได้กินน้ำเนี้ย
ทำไงอะเราอุตส่าห์คิดค้นวิธีนี้แบบสำเร็จนะเนี่ยแต่มันกินไม่ได้เลยอะ ทำไงดีอะ เฮ้ยเศร้า
ไม่น่าหลอกเลย
ยังไม่ทันจะหมดวันก็ใช้น้ำกันจนหมด ไม่เหลือให้ดื่มกันซะแล้ว ส่วนน้ำที่กลั่นได้ก็ดันดื่มไม่ได้อีก ภารกิจของสองสาว จึงถือว่าไม่สำเร็จนะจ๊ะ
โอ้ยรู้สึกเสียดายยังไงบอกไม่ถูกนะฮะทำมาดีตลอดเลย
อ่า
สุดท้ายแล้วภารกิจในการจำกัดปริมาณน้ำ
พาเศร้าเนาะ
ไม่ผ่านน่ะ
ไม่สำเร็จอะไม่นึกว่าเทปแรกของเราก็จะไม่สำเร็จแล้วอะ
โอ้ยอีกนิดเดียวเอง
ไม่แล้วพาบรรยากาศมันเศร้าด้วยคือแบบว่า กินก็ไม่ได้แล้วแบบว่าพยายามแล้วนะไม่ใช่ไม่พยายามนะเขาพยายามกันแล้ว
ค่ะ
มันยากมาก
แต่ว่าต้องชื่นชมน้องนะเขาก็มีความพยายามในการคิดว่าเฮ้ยเราจะใช้น้ำตรงไหนทดแทนก็เลยไปเอาน้ำคลองใช่ไหมคะ
ใช
น้ำเป็นน้ำแบบน้ำในบ่อ
่ น้ำในบ่อแล้วก็แบบ
น้ำในบ่อปลาอะไร
มีปลาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
มีไข่ปลา มี อึกบอะไร
ซึ่งก็เลยไปแกว่งสารส้มแล้วก็กรองด้วยสำลีกันอีก
ใช่
จนได้น้ำมาแก้วแค่นี้
ใช่ประหยัด ใช
ใช่ค่ะ
่
อ๋อแต่ว่ายังไงคะดื่มไม่ลงจริงๆเหรอคะ
อืม
คือน้ำใสค่ะใสแต่ว่ามันมีกลิ่น
มันมีกลิ่นมันยังเหลือกลิ่นอยู่ค่ะ
พี่จะกินแทนน้องเพชรและน้อง Saipan
จริงเหรอพี่
ใช่
จริงเหรอพี่โก
ก็ลองเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ก็พร้อมแล้วใช่ไหมก็แน่ใจแล้วใช่ไหม
พร้อม อย่าทำให้มัน
อย่ามันชักตรงนี้นะไม่ได้นะไม่มีใครยกไปส่งโรงพยาบาลนะ
โอ้ยน้ำปักควายยังกินมาแล้ว
เอาจริงเหรอฮะ
อ่ะ เป็นยังไงเนี่ยน้ำปักควาย
ฮึบเลย เป็นยังไงบ้าง
น้ำอันนี้ไม่ใช่น้ำจากวันนั้นนะคะ
เออคือกลิ่นมันไม่หายนะ
ทำไมกลิ่นมันเป็นไงพี่สาบๆเหรอ
เออเดี๋ยวเขาด่าว่าตกกระปรกกินได้หมด
เป็นยังไงบอกเราหน่อย
ไอ้น้ำที่กรองเนี่ยไม่ไอ้กรองแล้วกลั่นมาแกว่งสารส้มนี่ไม่ไรแต่น้ำที่บ้วนออกมาแล้วกินเข้าไปใหม่เนี่ยหนูถือ
ฮะ
จากภารกิจนี้ คิดอะไรได้บ้าง
น้ำมันคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับชีวิตของเราด้วยอะค่ะถ้าเราขาดน้ำ
อืมอือหือ
อืม
ไม่กี่วันเราก็ตายแล้วอะไรเงี้ย
ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้เราคิดได้คติดีๆว่าเราควรจะใช้น้ำอย่างประหยัดจริงๆแบบคือใช้ที่จำเป็นใช้ที่เราพอใช้ไม่ใช่ว่าแบบสุรุ่ยสุร่ายแบบก็เปิดน้ำ
อืม อืม
อืม
ทิ้งไว้อะไรเงี้ย
สายป่าน
อืม
ป่าละครับ
เปลี่ยนหมดเลยค่ะจากตอนแรกที่ปานบอกว่าปานไม่เคยใส่ใจน้ำเลย
อืม
ไม่เคยสนใจเลยว่าน้ำจะมีค่ามากน้อยขนาดไหนแต่พอได้ทำภารกิจเนี่ย การที่จะได้น้ำมาแก้วถ้วยตวง มัน
อืม
ใช่
ทรมานมันแบบ
ทรมานมากกว่าจะได้น้ำกินอ่ะเราต้อง
อืม
อืม
รอไอน้ำอ่ะ
เขาเรียกว่าน้ำสะอาดอ่ะ
น้ำสะอาดอะ
ใช่น้ำสะอาด
อืม
ที่เราจะกินแล้วคือเวลามันกระหายมันกระหายจริงๆอะค่ะมันรู้สึกแบบว่า
อืม
น้ำแก้วแค่เนี้ยมันทำให้ชีวิตหนูอยู่ได้อีก อย่างน้อยก็7 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบตายแล้ววันหนึ่งถ้าไม่มีน้ำเราจะทำยังไงเนาะ
เราจะต้องตระหนักเสมอว่าน้ำเนี่ยมันมีคุณค่าและมีความสำคัญต่อชีวิตถ้าวันหนึ่งเราไม่มีขึ้นมาจะทำยังไงดังนั้นมันเป็นการปลูกฝังนะคะจิตสำนึกกันไปเรื่อยๆทีละวันสองวันเหมือนรายการของเราทุกวันพฤหัสทุกวันพฤหัสเราจะต้องปลูกฝังทุกเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติจะคิดว่ายังไงคุณผู้ชมต้องได้กลับเข้าไปในความคิดในบ้างไม่มากก็น้อยอะ
ครับ อืม ใช่ ครับ อยากจะให้คุณผู้ชมส่งไอเดียดีๆในการประหยัดน้ำมาที่รายการของเรานะฮะส่งเข้ามาได้ที่แฟนเพจนี้
และวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะน้อง Saipan และก็น้องเพชรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
พบกับรายการคิดเปลี่ยนโลกได้ใหม่นะคะทุกวันพฤหัส 18:30 น.ทางททบ.5 กับรายการคิดเปลี่ยนโลกวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คิดเปลี่ยนโลก
เฮ้ย คะ รถพี่อะ ภารกิจ ให้พี่ขี่นี่ไปทำงานอะนะ วันนี้มี3 งานอะ ต้องลองดู ลุย ขึ้นรถเมล์ได้ไหม ไม่ได้เหรอ โค้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน สู้ไปสู้ ไปสู้